สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าถามาทำกับข้าวเจนะคะ วันนี้วันพระ วันนี้เราก็จะมาทำผัด มะเขือนะคะ ผัดพริกมะเขือเจนะคะ ไม่ได้ผัดพริกแกงนะ ผัดพริก ธรรมดา ใส่น้ำมันนิดนึง ตามสไตล์ป้าถานะคะ เพื่อรักษาสุขภาพ ใส่พริกจินดานะคะทุกคน ฉุนปึก วันนี้วันพระเป็นอาหารเจนะคะ
อย่าทำแบบนั้นสิ โอ้ย แต่ต้องหน้าหน้าหอมเลย
ใส่น้ำไปนิดนึง ใส่โปรตีนเกษตรนะคะ ป้าถาจะผัดให้มะเขือสุกมะเขือนิ่มเลยนะคะทุกคน ป้าถาไม่กินนะคะผักสุกๆดิบๆกรอบๆผู้สูงอายุ <laughs> อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ เกลือชมพูนะคะ ครัวบ้านป้าถาขาดไม่ได้นะเกลือชมพู เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมาย เกลือชมพูซีอิ๊วขาวซอสปรุงรส แล้วก็น้ำตาล
ไม่ใช่นะ ไม่กินอะ
ปรุงรสตามที่เราต้องการนะคะทุกคน ไม่ต้องลอกเลียนแบบใครนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพ แล้วก็ใส่โหระพาลงไปเลย เป็นอันว่าเสร็จนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ผัดกะเพราเจ เอ้ยผัด มะผัดมะเขือใส่ผัดพริกมะเขือของป้าถานะคะ ฝากกด love กดไลค์กด subscribe ให้ป้าถาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ